สวัสดีค่ะ ลัคกี้ เจนค่ะ วันนี้ก็จะพาไปเนิบๆช้าๆ ใช้ชีวิต slow life ให้เข็มนาฬิกาหมุนช้าๆ เท่ากับจังหวะเต้นของหัวใจของเรา วันนี้ก็จะพาไปเที่ยวหมู่บ้านเล็กๆนะคะ บ้านแม่ลาย อำเภอแม่ออนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันเลยค่ะทุกคนไป การเดินทางของเราวันนี้จากตัวเมืองนะคะ ก็จะใช้เส้นทางเชียงใหม่แม่ออนนะคะ ก็ใช้เส้นทางที่ไป บ้านแม่กำปองนะคะ เส้นทางเดียวกัน เดี๋ยวเราแวะตลาดนะคะ ไปหาซื้อของกิน อันนี้ก็จะเป็นตลาดสดสหกรณ์นะคะ เป็นตลาดที่อยู่ทางเข้าน้ำพุร้อนสันกำแพง เดี๋ยวเราจะซื้อผลไม้ไปไว้กิน ตอนเย็นๆ อันนี้ถุงเท่าไหร่เจ้า สามบาท สับปะรดถุงยี่สิบบาทนะคะทุกคน สับปะรดกับแตงโม ราคา ราคาเท่ากันเหรอคะ เท่ากันหมด ที่ได้ผลไม้ละก็มีแตงโมมะม่วงนะคะ แล้วก็สับปะรด มังคุดโลละห้าสิบ โอ้อยากกินทุเรียน อันนี้ทุเรียนระยอง ลูกหม่อนถูกถูกเนาะทุกคน
เดียว
ราคาสิบบาทเอง ลูกใหญ่ๆ
เอาสองจานเนาะ
สองจานเลยเนาะจานไหนพอครับ
เอาสองจานนี่ก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านแม่ลายแล้วนะคะ ทุกคนไปเดี๋ยวไปชมบรรยากาศภายในโฮมสเตย์ที่เราจองไว้นะคะ วันนี้เราก็เลือกพักที่โฮมสเตย์ชื่อว่าบ้านเคียงหินถวิลโฮมสเตย์นะคะ ทุกคนไป ที่โฮมสเตย์เขาก็มีลานจอดรถเล็กๆนะคะ ให้เราได้จอดรถด้วยนะ ที่พักเขาก็มีบ้านหลายหลัง แต่ของเราเนี่ยวันเนี้ย ได้บ้านหลังใหญ่ <laughs> หมู่บ้านนี้แบบบรรยากาศดีมากเลยนะคะทุกคน นี่บ้านของเราแบบหลังใหญ่มาก ด้านหน้าเขาก็มีแบบระเบียงให้นั่งเล่นด้วย เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนกัน นี่ห้องนอน ว้าว สะอาดมากเลยนะคะทุกคน กลิ่นหอมมากเลย ที่นอนก็เป็นเตียงนะคะ ขนาดหกฟุตนะคะ ทุกคนนอนได้สองคน แล้วก็ในห้องมีห้องน้ำในตัวด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ ห้องน้ำก็แบบหอมหอมสะอาดมากเลย ในโฮมสเตย์นะคะ เขาก็จะมีเป็นกาแฟโอวัลตินให้ แล้วก็มีเป็นกาน้ำร้อนนะคะ ทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูวิวด้านนอกกัน อ่า ที่นี่เขาให้หมาพักได้ด้วยนะคะ แม่กิกกี้ กิกกี้เหนื่อยละลูก โอ้โห กิกกี้ขึ้นดอยมาเหนื่อย ด้านหลังห้องพักนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นลำธารนะคะ บรรยากาศดีมากเลย สดชื่น เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันค่ะทุกคน ว้าว บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ชอบมีเป็นระเบียงที่นั่งห้อยขาแบบนี้นะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยตื่นมาเรามานั่งแบบ จิบกาแฟนะคะ บรรยากาศดี อันนี้เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ที่มานอนโฮมสเตย์บ้านแม่ลาย ปกตินะคะ มาก็จะมาเที่ยวร้านกาแฟ แอตแลนติสอุตสาชงนะคะ ตอนนี้ก็ครึ้มๆ ฝนกำลังจะตก ว้าว สวยมากเลยค่ะทุกคน จะลองเอาเท้าจุ่มน้ำดูสิ ว้าว โอ้ น้ำเย็นมากเลยค่ะทุกคน คิดว่าไม่น่าจะมีปลิงนะคะทุกคน <laughs> ไม่น่าจะมีปลิง แต่แบบอุ้ยน้ำใส เย้ เนี่ยในลำธารนะคะทุกคนมีปลาด้วย น้ำแบบเย็นมากเลย ระหว่างรออาหารที่สั่งไป แล้วก็มาจกตำส้มรอก่อนนะคะทุกคน ตำปูปลาร้าแซ่บๆ ตึงไก่ทอด ที่พักที่นี่นะคะทุกคนราคาก็ไม่แพงมาก คนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ แล้วก็ มี ไวไฟ ให้ด้วย หิวข้าว ราคาที่พักของเรานะคะ ก็จะรวมอาหารเช้าด้วยนะคะทุกคน ไปเดินชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านกันค่ะทุกคน บ้านพักของโฮมสเตย์ที่นี่แบบน่าพักทุกหลังเลย ติดริมน้ำทุกหลังเลยนะคะ เนี่ยเขามีเปลแบบว่าให้เรานั่งแบบเล่นแบบชมบรรยากาศด้วย ตรงริมลำธารแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโฮมสเตย์หนึ่งนะคะ หมู่บ้านแม่ลายก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะคะ น่ามาพัก น่ามาพักผ่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่ไม่แออัด นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะคะ ธรรมชาติก็ยังแบบคงสมบูรณ์อยู่ แอบส่วนมากแถวนี้ก็จะเป็นแบบโฮมสเตย์หมดเลย อันนี้ก็จะเป็นโฮมสเตย์เฮือนข้าวฟ่าง มันดีตรงที่มีแบบลำธารเล็กๆเนี่ยนะคะ ไหลผ่าน ที่นี่ไม่ร้อนบรรยากาศแบบดีมากเลย คือที่พักแบบไม่ต้องเปิดแอร์ก็เย็นสบาย เออ ส่วนมากแบบโฮมสเตย์ทั้งนั้นเลยนะคะ เขาก็จะเป็นหลังเล็กๆนะคะ โฮมสเตย์แบบไม่ใหญ่เป็นโฮมสเตย์ของชาวบ้าน อันนี้เขาเรียกว่าดอกลำโพงนะคะ ดอกสวยๆ แต่ว่าเขามีพิษนะคะ กินไม่ได้ เป็นหมู่บ้านที่แบบสวยมาก ชอบบรรยากาศนะคะทุกคน ถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งเราก็อยากจะมาซื้อที่นะคะ ทำบ้านพักตากอากาศ <laughs> ว้าว ชอบจริงๆเลยค่ะ ไอ้บรรยากาศที่แบบมีลำธารไหลผ่านหมู่บ้านไหลผ่านบ้านแบบเนี้ย เหมือนเราแบบหลุดมาอยู่ในแบบอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนที่นี่แบบเงียบสงบมาก แล้วก็คนไม่เยอะไม่พลุกพล่านด้วย หน้าฝนนี่แบบสุดยอดเลยค่ะ ทุกคนแนะนำเลยนะคะ ดูหน้าฝนแบบนี้ใช่ไหมคะ ธรรมชาติต้นหญ้า มีลำธารมันเขียว อู้สดชื่นมองไปทางไหนก็แบบสวยงาม ที่นี่เป็นหมู่บ้านที่สะอาดมากๆเลยนะคะ เราจะดูจากถนนนะคะ ไม่มีเศษใบไม้เลยค่ะทุกคน คือปกติเราไปที่อื่นใช่ไหม ก็จะมีเป็นเศษใบไม้เป็นอะไรแบบเต็มถนนเลยใช่ไหม แต่ว่าหมู่บ้านเนี้ยคือสะอาดมากเลย ว้าว ฟีลแบบว่ามาเที่ยวเมืองไทย แต่ว่าฟีลเหมือนเราไปเมืองนอกเลยนะคะทุกคนมุมไหนๆก็สวยไปหมดเลยนะคะ หมู่บ้านแม่ลาย เราชอบมากเลยนะคะ ที่มีเปแบบเป็นเขาทำจากไม้ไผ่นะคะ สานจากไม้ไผ่อันเนี้ย ตรงริมลำธารนะคะ เราสามารถแบบนั่งถ่ายรูปได้เลย ว้าว สวยมาก กลับไปพักเหนื่อยก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวร้านกาแฟนะคะ มีหลายร้านอยู่เหมือนกัน ลักกี้คงจะร้องหาแล้วตอนนี้ เมนูที่เราสั่งมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นต้มแซ่บปลาช่อน แล้วก็มี ยำวุ้นเส้น ถ้าเมาเนี่ยน่าจะตกลงข้างล่างนี่ <laughs> บเหลือ
หลอดตรงนี้นะ
ไม่เหลือ ตอนนี้ฝนตกแล้วบรรยากาศดีดีเย็นเย็น ตอนกลางคืนแบบบรรยากาศเงียบสงบมากเลย ได้ยินแต่เสียงน้ำจากลำธาร ฝนเพิ่งตกไปเนี่ยบรรยากาศแบบสดชื่นมากเลย น้องหอยทากตัวใหญ่มาก แสดงว่าที่นี่ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ <laughs> มีหอยทากตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ พี่ฝันดีนะ นอนแล้ว ฝันดีนะจ๊ะ โอ้ยลักกี้ง่วงนอนไม่อยากจะเดินเลยใช่เปล่า ถ้าใครอยากใส่บาตรตอนเช้าๆนะคะ ก็สั่งที่โฮมสเตย์ได้นะคะ เขาก็จะมีเป็นข้าวกล่องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวกะเพราชุดนี้ก็หกสิบห้าบาท ว่าไง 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 ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร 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 น้องชื่ออะไร อาหารเช้าของที่นี่ก็จะเป็นข้าวต้มหมูแล้วก็จะมีไข่ต้มให้ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ บ้านแม่ลายแนะนำเลย วันนี้ลัคกี้เจนก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย